สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของ Modulus Operator ก็คือตัวนี้นะครับ Modulus Operator ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ถ้าคุณอยากพิมพ์นะมันแป้นมันจะอยู่ตรงที่คุณกด Shift นะครับ แล้วก็กดตรงที่เลข 5 หรือว่าถอถุงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Modulus Operator เครื่องหมายตัวนี้ การทำงานของมันก็คือมันจะ return เศษที่เหลืออย่างสมมุติว่าเรามี int type แบบนี้ครับ สมมุติว่าเรามี 8 mod 3 แบบนี้นะครับคำตอบมันก็คือ2เพราะว่า3คูณ2ได้ 6 ใช่ไหมครับ 6 มันก็คือค่าเศษที่เหลือจากการเอา 3 ไปหาร 8 เนี่ยนะครับ ก็คือ3 3คูณ2ได้ 6 ก็ 6 แล้วก็มันเหลือแค่ 2 ไง เราก็จะได้ 8 ถ้าสมมุติว่า8 mod 2 8 mod 2เอานะครับ8 mod 2เนี่ยเราก็จะได้ 0 หรือว่า8 mod 4เราก็จะได้ 0 เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า8 mod 5เราก็จะได้ 3 8 mod 6ก็จะได้ 2 8 mod 7ก็จะได้ 1 แบบนี้นะครับ เอาละครับ ในที่นี้เราจะมาสร้างโปรแกรมง่ายๆกันดู คือโปรแกรมคำนวณจำนวนชั่วโมง แล้วก็จำนวนนาที เราจะถาม user ว่าให้นี่นะครับ enter hour ตรงนี้นะครับ เราก็จะรับเข้ามา sin hr แบบนี้นะครับ แล้ว hr ของเรา ผมจะให้เป็น int แบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะบอกเราก็จะถาม user อีกว่า enter minute แบบนี้นะครับ ผมชอบให้โคลอนมันตรงๆกัน มันจะดูระเบียบเรียบร้อยหน่อยแบบนี้นะฮะ แล้วผมก็จะรับเข้ามาไว้ที่ minute แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะมี hr เสร็จแล้วผมก็จะมี min ใช่ไหม หลังจากนั้นผมก็อยากจะโชว์ให้บอกว่า แบบนี้นะครับ บอกว่าจำนวนชั่วโมง hr จำนวนชั่วโมงต่อจำนวนนาทีใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะเป็นhr hr แบบนี้นะครับ แล้วก็ minute ตรงนี้ก็จะเป็น min เริ่มงงๆแล้วครับ แค่นี้แหละ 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 แบบนี้ครับ แล้วผมก็จะ end line มันออกซะ ผมจะลองรันดูก่อนนะครับ ว่าโปรแกรมนี้ทำงานถูกต้องหรือเปล่า สมมติว่าผมใส่ไปเป็น 5 ชั่วโมง แล้วก็ 40 นาที มันก็จะขึ้นออกมาว่า 5 ชั่วโมง 40 นาที แบบนี้นะ ผมจะตรงนี้เป็น 40 ผมก็จะใส่เป็นนาทีซะ มาแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราลองใส่แบบนี้อะสมมุติว่าเราใส่เป็นแบบ2 ชั่วโมง แต่ว่านาทีของเรามันเป็น 70 นาทีแบบนี้ จริงๆแล้วมันน่าจะ return เป็นแบบ 3 ชั่วโมง แล้วก็ 10 นาทีแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาละครับ ในโปรแกรมนี้แหละ เราจะมาสร้างกันว่าถ้าสมมติว่าuser ใส่จำนวนนาทีเกิน 60 ไปเนี่ย หรือว่าไม่ถึง 60 เนี่ย ถ้าไม่ถึง 60 ก็ให้แสดงมาเลย แต่ว่าถ้าเกิน 60 ไปเนี่ย เราจะทำการเพิ่มจำนวนชั่วโมงตามจำนวนนาทีตรงนั้น แล้วก็นาทีเหลือเท่าไหร่ก็มาแสดงตรงนี้ โปรแกรมนี้ไม่ยากนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มรันกันเลยก่อนอื่น เรารู้ว่า 1 นาทีเอ้ย1ชั่วโมงเนี่ยมันมี 60 วินาที ดังนั้นผมก็จะมีกำหนดให้มันว่าค่า standard ของ minute มันเนี่ย มันก็คือค่า fix minute นะครับ fix minute เนี่ยเท่ากับ 60 ค่า fix minute เนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหม ดังนั้นผมก็จะทำให้มันเป็น const นี่นะครับทำไมจะต้องให้เป็น const ไม่ใช้ const ก็ได้ จะใช้ int แล้วก็ fix minute แบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นผมว่ามันเป็นการสร้างนิสัยที่ดีในการเขียนโปรแกรมนะครับ เพราะว่าถ้าค่าอันไหนเป็น constant เนี่ย ก็คือเราจะไม่ทำการเปลี่ยนมันตลอดโปรแกรมเนี่ย เราสมควรที่จะใส่ const เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้ทำงานคนเดียว มีคนอื่นทำด้วย เกิดคนอื่นไปใช้ค่า fix min ของเราเนี่ยไปในทางอื่นไงเขาไม่รู้ไง แล้วทำให้ไอโค้ดของเราตรงเนี้ยเสียหาย คือจะไม่คำนวณให้ถูกต้อง ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราใส่ไป const fix int เราจะมั่นใจได้ว่าไอ fix int ไอ fix minute ของเราเนี่ยจะเท่ากับ 60 ตลอดทั้งโปรแกรม ถ้าสมมุติว่าคนอื่นพยายามจะเปลี่ยน fix min ของเรานะครับโปรแกรมมันก็จะขึ้น error ขึ้นมาอีกสมมติว่ามีเพื่อนเราอีกคนนึงใช่ไหมมาสร้างโปรแกรมนี้กับเรา แต่เขาให้กำหนดมันเป็นแบบ 61 แบบเนี้ยเอานะผมก็จะลองรันดู คอมพิวเตอร์ก็บอก เฮ้ย ไม่ได้นะไอ้ fix minute เนี่ยมันกำหนดให้เป็น constant แล้วคุณจะไปตั้งค่ามันอีกรอบไม่ได้ คุณจะเปลี่ยนค่าไม่ได้แบบนี้นะครับทำให้โปรแกรมเราเสถียรกว่าทำไมอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ const เอาละครับ ตอนนี้เรามาคำนวณกันก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าจำนวนชั่วโมง เดี๋ยวผมจะลองรันดูแป๊บหนึ่ง เอาจากตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะ2ชั่วโมงแล้วก็ 70 นาที เราต้องการตรงนี้เราต้องการจะเปลี่ยนจำนวนชั่วโมงใหม่ ก็คือจากเดิมมันเป็น 2 ชั่วโมงใช่ไหมเอานะ แล้วก็ในส่วนของการคำนวณของเราเนี่ย HR เนี่ยจากเดิมมันเป็น 2 ชั่วโมง ก็ให้มันเท่ากับจำนวนเดิมของมันเนี่ยบวกกับจำนวนนาที minute ใช่ไหมครับ หาร 60 หาร fix min แบบนี้นะครับ Fix min ตรงนี้เราก็จะได้จำนวนชั่วโมงของเราในที่นี้ก็คือ 2 เท่ากับ 2 เห็นไหมฮะจำนวนชั่วโมง 2 เท่ากับ 2 บวกจำนวนนาทีก็คือ 70 70 หาร 60 ก็คือ 1 ถูกไหมครับก็ค่า int เนี่ย ถ้ามันหารกันเนี่ย มันจะไม่เก็บเศษนะ มันจะปัดเศษทิ้งไม่ว่าเศษนั้นมันจะเป็นจุด8จุด9หรือว่าจุด99 มันจะไม่ปัดขึ้นนะครับ มันจะปัดทิ้งหมด ดังนั้นไอ้ตรงนี้ของเรามันคือ 70 ถูกไหมครับ 70 หาร fix minute fix minute ของเราก็คือ 60 70 หาร 60 ก็คือ 1 แล้วก็เศษ 10 ไอ้เศษ 10 เนี่ยมันก็จะปัดลง ดังนั้นจำนวนชั่วโมงของเรามันก็คือจำนวนเดิมบวกกับจำนวนที่มันครบรอบ 60 ก็คือจำนวนชั่วโมงเราก็จะได้อันใหม่แบบนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น 3 แล้วก็ minute ของเราเนี่ย เราต้องการให้มันอยู่ในระหว่าง 0 ถึง 59 แบบนี้นะครับ ผมก็จะตั้งกำหนดให้ว่าไอ้ min ของเราเนี่ย ให้มันเท่ากับ min เนี่ย แล้วก็ mod fix min แบบนี้นะครับ ก็คือว่าในที่นี้มันก็คือ 70 mod 60 ดังนั้นถ้า 70 mod 60 60 1 ก็คือ 60 แล้วมันเหลือเศษ 10 ใช่ไหมครับ มันก็จะ return 10 ให้เท่ากับ min ตรงนี้เราก็จะได้ค่าใหม่แล้วระหว่างจำนวนระหว่างค่าของ hour กับค่าของ minute แบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าผมรันโปรแกรมนี้อีกทีนึง ถ้าผมใส่ 2 กับ 70 มันก็จะต้องขึ้น 3 hour แล้วก็ 10 minute แบบนี้นะครับ เอาละผมจะลอง run ดูเลยนะครับปุ๊บเอาตรงนี้ผมใส่ 2 แล้วตรงนี้ผมก็ใส่ 70 นี่นะครับ มันก็จะขึ้นให้เรา 3 hour แล้วก็ 10 minutes อันนี้ครับ ง่ายไหมครับ ง่ายๆนะ <laughs> เพราะว่าไอการเขียนโปรแกรมเนี่ย คือเราจะไม่เริ่มมาจากทุกอย่างนะครับ อันก็คือสไตล์ใครสไตล์มานะครับ ส่วนว่าที่ผมเขียนให้ดูดูก็เนี่ยนะครับ ความบันเทิง นะ <laughs> ครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ วิดีโอหน้าผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ precedence operator ว่าบวกลบคูณหารเนี่ย เฮ้ย ใครมาก่อนใครมาหลังเกิดมาพร้อมกัน แล้วฉันจะ operate ใครก่อนเอาละครับ วิดีโอหน้าสนุกนะครับ มีคำถามชวนคิดนิดหน่อย แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ